ถั่วดินตากแห้ง อีแม่จ่งไว้ ตากแห้งแน่ แก่คักเด้อนี่ เอาไว้ขัวแซ่บๆเลยถั่วดินแห้งเราไปขัวเนาะหอมๆ พูดแม่ อาหารว่าง <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องจ๋ายินดีต้อนรับสู่ช่องสาวหลอยเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ผ่าหมักบกพี่น้อง
แอมพ้นตกห้ามลำบบ่ไปตะกินเนาะ
กล่องเฮาก็ดำๆอะ ผ่าหมักบกเอาไปขัว ตากแดดเท่าใดแดดแล้วนี่นะ
ผ้าเสียว ผ้า
มันโล่งอยู่แม่
บอกยากลง
คือว่าตากแดดไว้อยู่กะ
ตัวนี้ขี้ดินนะลง
เออ คันเอาปลาไว้ดินแล้วมันก็แดงมาจากแม่
บ่
ยามมันผ่ายากปลาไว้ในอันนี้นะ
มันหักมันปลานี่ค่ะมันแห้ง
แม่นบ่ ผ่าไปขัวพี่น้องหมากกะบกหรือว่ามันแอลมอนด์เมืองลาว
มันก็ลงหมากลงก็
มื้อละได้หกสิบเจ็ดโลพี่น้องถั่วดินไร่หนึ่งแต่ว่ามันถี่เนาะ อีแม่ปลูกกับอัน อำมาลานั่นแหละ จักได้เงินเท่าใดได้เงินสามพันกว่า แต่ว่าบ่ทันได้อีแม่เราบ่ทันได้ปันให้อำมาลาซ้ำเพราะว่าเราบ่ทันได้ออกนาพี่น้อง
เงินสามพัน ตัวละสามพัน
พู้นแหละถ้าไว้ออกนาพู้นแหละ แต่ว่าก็ยังให้อีกอยู่ไร่หนึ่ง ปลูกจนบ่ได้กินข้าวกินน้ำอีแม่ว่ะ
เปิดแล้วมันหาย
จนบ่าย ปลูกถั่วดิน แบบเราดำนาโลดแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
เหน็บในมันไปเพราะว่ามันบ่ได้ถี่ มันบ่ได้ห่างเดะเราเหน็บน่ะ ส่ำและคืบสองคืบนี่ เดี๋ยวสิมาผ่าเม็ดกระบกกับแม่ เม็ดกระบก เก็บเอาอยู่คอกว่าหั่น ก้าอันนี้ ผักกาดอันนี้นะมันสิออกบ่ลองเบิ่ง ผักกาดจีน ผักกาดซอมแดง
เขาจะปลูกอยู่อากาศหนาวหนาว
บ่แม่นผักคะน้าเดะนี่ ผักกาดเรา
มันอยากเสียวมันอยากลง
มันอยากลงบ่ ไผเคยกินพี่น้อง เม็ดกระบกนี่ ในมันเนาะ มันมันมันเด้ ถ้าเรากินดิบมันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่หอมคือขั่ว
เรียกผ้าให้ ผ่านะยำบุบ
นี่แดดแบบแหมๆนะฝนตกเนาะฝนตก อากาศก็ดีได้บัดนี้ฝุ่นบ่มีแน่ในมันบ่อยากหนาแม่คือว่าแม่นอยู่คือเป็นอันนี้เนาะ
แต่ละต้นมันสิคือกัน
ฝุ่นหลาย
อ่ามันจักเสียว
เฮาใส่ขี้ดินมันสิผ่าง่ายกว่าแม่คันฝนตกแล้วบ่แซ่บเด้พี่น้องมันเป็นจาว
มันบ่มัน
มันทำไปกวนหอมๆมันสิแกะกินได้ทั้งอันเขาเอิ้นหยังกระเจียวมันเนาะแม่เนาะอันแนวหุบมันนะบางๆไวอีหลีเนาะพี่น้องชอดอันสงกรานต์เลยเดะนี่
มื้ออื่นบ่ทันเหมือนเนาะ
เนาะมื้อวันที่
มื้อเขาเจ้ากำลังขึ้นมาตรงเทพแซ่ๆมื้อ
มื้อนี้ก็วันที่สิบแหละเราคือซื่อๆยังรู้สึกแบบว่าแบบว่าเราเอาแต่ลูกแบบบ่ได้ไปทางใดนะแบบความรู้สึกน่ะแบบคือยังสิบ่ฮอดสงกรานต์นี่ยังบ่ได้คิดว่ายังสิลงนาซ้ำ
ยายนั่นแล้ว แล้วมาขายป่าหลอดป่าแล้วแล้วว่าป่าป่าอิหยังก็ป่าเพียแม่นบ่แล้วมาขายเลยยายอร่อย
จักแล้วไผสิเอาปลาเพี้ยใส่มาเฮ็ดแห้งวะ
จะทำเล่าแล้วจังแม่นบ่แม่นจะปนิน
ผมว่า
สามพวงน่ะเพิ่นสี่พวงสามร้อยแล้วก็เราลดให้แล้วก็สิบเอ็ดสิบสอง
แม่นบ่จักแล้ว
แล้วมาขายเลยน่ะ
เจ้าอยากบ่
บ่เพิ่นว่ามันก็ผัก
ไผมาขายตอนใดเดี๋ยวนี้
อืมแล้วมาขายเลยเหรอยายเราทำมาทำเขาไม่ได้
จักสิเอาหยังผ่า
ก็ลงทางนี้ผากผากเลยเขาเสื่องเอาเนาะเข้าไปเข้าไปจะเดินเนาะมันเข้าไป
รออยู่กับพ่อเพิ่นอยู่ในพี่น้อง
มาตักปลาออกมา
มันบ่ได้พักผ่อนเลย
นี่ก็จะผ่าเนี่ยเนาะ
ก็มุงมาลูกต่อ
ที่เขาไปเอา
นอนแล้วบ่จัก นอนดอกสิบนาที ตื่น คันบ่อาบน้ำแล้วอยู่บ่ได้
คนไหนคือนั่นตัว ตัว
ผักทางกระปุกจักสิอันนั้นหรือบ่ สลอยทางกะหว่าน งัวเขาเข้า
รับได้อยู่ชมพอลูกรับแล้ว
รับแล้ว พ่อก็รับบ่
บ่นั้นนั่ง
มันอยากนอนค่ะอาบน้ำแล้วเพิ่นเย็นได้นอนค่ำเลยบาด ก็เชิญยางกินนมเพิ่นหลับ
อืมไปสังฆทาน แล้วเขาจะประกาศว่ามัน
รถหลายคุมื้อนี้ ต้องคอยจ้ะ
ยานนั้น
ย้านแล้วจะจะขี่รถถีบไฟฟ้าไปบุญน้องคือบ่
มันก็ต่ำพนันมันต่ำนี่ยานนี่ก็
เออ เขาบ่ตำเราเขาก็มาตำเราได้เดี๋ยวนี้ เพราะว่าทางในหมู่บ้านเขาเจ้าบ่ได้ค่อยเวลาเร่งรถมานะรถใหญ่นะ เจ้าขี่ไว
ทางตรง
ตรงอยู่แต่ว่าในหมู่บ้านเขาก็ลดความเร็วลง หาเอาแต่ตัวมันแตกแม่ อีแม่เลากินกับข้าวหมากกะบกกับอัน หมักถั่วดินแห้งนะ ตื่นยัง
อืมพอเฮิง
เป็นอิหยังเราบ่หึงเนาะ
จะเป็น
ละเมอไห้หัวหลายบ่
อืมหยอกลายก็บ่ดี
ลิ้นหลาย
หายก็จนเนาะ จนเมื่อยหายจังลูกคันหายแล้วลูกก็ยังบ่ทันได้มื่นตาซ้ำ
อืม
แต่นมกินเลยหัวนอนอยู่คันบ่นอน
กินอะไรคิดว่าจะสิไปอาบน้ำ สิลงนาอีกแล้ว ไวเนาะแม่เนาะ
โอ้ยมันสิลงมาเจ็ดเดือนแปด
เด้ในวิทย์สงกรานต์นี่ก็ได้ก็เอาก้าแหละ
คือเสียงหอบมันออกมาอยู่บ่ ฟังเสียงแสบๆแม่นนะ
ไผ
ฮะฟังเสียงหอบออกมา
เอ้า บ่ได้นอนบ่
โอ้ย
เฮ้ยมาพี่ลูก
ตบบ่ไหวเหม็นอีนางกูนอนเบิ่ง
มาสบายดีไว้ มาไว้
สิตีคนอยู่
มาสบายดีไว้ มือแม่เปื้อนใช่ปะ
มันแหมแดดได้นี่นะครับ
โอ้ยแม่บ่อยากบายได้มือแม่เปื้อน
อย่ามาบายข้อย สบายดีลูกสบายดีเอามือขึ้นมา
แหมอยู่แหมเนาะมันร้อนบ่ลูก ลูกพัดลมมันบ่ถือหัน
อืมจะเป็นว่ามันมันบ่อยากนอน
อยากนอนแต่พัดลมมันมันต่ำเนาะแม่เนาะ หั้นก็อาบน้ำแล้วพี่น้อง สามีเพิ่นมา ซื้อสูทมาฝากหลาน
นอนหลับปุ๋งปุ๋ย
กระโปรง นอนอยู่ใน มันเงียบเลยเรา เรานอนมันเย็น แหมได้ลูกไป
ในห้องท้องแตก
นอนน้อยเดียวไห้เลยบ่พอสิบนาทีซ้ำ เปลี่ยนกันอุ้ม ไปมันแหมไปลูกไป แหมแหม หมากกระบกก็ได้บางๆหนึ่งในมันนะ เรียบร้อย ผ่ายากเนาะ
สิบ คือที่มีแต่สามสิบ ขัวเนาะขัวกินน้ำมื้อแลง
ถ้าได้แห้งซับ
โอ้ยแห้งขวางบ่ไปกินมันอ่อน
มันขัวยาก
เกี่ยวมันกรอบ
บ่ตก
ต้มก็เป็นสิกินเบิดเดะ
ต้มน่ะกินหลายแล้วคันคอแหม
มีแนวเว้า
บ่แซ่บคือขัว
เราบ่ได้กินย้านยืดท้อง
เข้ามาหยัง
มัน เข้ามาดูดนะ
ว่ะ
ของน้ำแพง บ่
ผิวเพิ่นน่ะอยากคือแบบบางทีนึงคือสีชมพูบางทีนึงคือดำจักผิวแบบใด
มันก็สีชมพูเดียวกันเอาตั้ง
บางทีนึงคือธรรมดา
เดียว
ขาน่ะเริ่มดำแล้วขากับแขนน่ะใส่แต่ขาสั้นหลาย ต้องใส่ขาครึ่งขายาวนำบัด
ฟังเขาเว้า
มันฮ้อนเนาะลูก
แม่นบ่ อีหล่าร้อนบ่
ขาวดำก็ยาแล้วนะ
ฮะ
ใหญ่มาก็บืดครีมนั้นครีมนี้ใช้ดอก
โอ้ย อีหล่าอาบน้ำแล้วบ่
บอก
ทาก็เอาบ่อยู่แล้วคันทำไปอบแต่น้อย
เอ้ย อันน่ะพี่แล้วก็เห็นแล้ว
บ่ได้ออกไปกินข้าวอยู่นาแต่โดนละ กินข้าวสามคนกินบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย กินก็ยังปิ้งปลาตัวเดียวสองโตก็บ่เบิด
ออกกินหน้าบ่มาเลย
ออกกินข้าวอยู่นาบ่แซ่บบ๊ายบาย
ไปหาตัวกินหน้าบ่
ไปส่งป้าอีก รถไผ
เออมีบ่ บ่ทางน้ำแข็งบ่
เขาให้มันแถวซีไปจ้ะ
ไม่เลยเรื่อง
มันมันน่ะหยุดบ่ได้
ใช่ค่ะ มือน้องดิวมาแล้วอยู่กรุงเทพ เป็นมาเลยน้ำอีนางแล้วมือ อืม
พ่อสลอยน่ะบ่ได้มาดอก
มันนี่
เพิ่นน่ะพังเบิ่งปีหน้า
อยากมาอย่างแล้วแล้วเราเฒ่าไปบ่ได้แล้วของที่มาเฮ็ดงานบ่ได้ คู่มือกันออกเลยอายุสี่สี่สิบกว่าเป็น สี่สิบขึ้นไปแล้วเขาบอกเอา ที่ใช้คือกัน
เราก็ยังเฮ็ดได้แต่ละเฒ่าเลย
บัตรเบิดพุ่นนะ
ฮอดห้าปีอยู่แม่จ้ะ
ไป
พ่อเขาแซงเฮ็ด เขาเคยเฮ็ด
ไอ้คนเก่าก็เฮ็ดไปหั่นแหละ
เฮ็ดจนไปบ่ได้พุ่นแหล้วเนาะ
ก็บ่แล้วว่ะ มันก็เบิดแล้วว่ะ
บ่เกษียณคือกันบ่
อืม มันไปเถียงอิหยังบัตรเขา แล้วเขาก็บ่ต่อให้นะ เขาก็มาแหละ คือแม่เขาเขาบ่ต่อให้ได้ เขาสิมาหยังซะ
เขาคือต่อให้อีพ่อจ้ะ
มันเป็นนำปีมันเป็นอะไรล่ะบ่รู้แม่ก็บ่รู้ โอ้หกสิบก็ยังมีนะหกสิบเจ็ดสิบนี่นะ
บ่บ่คันจะเข็ดเขาก็ต่อให้มันได้จ้ะ
อืมกินไปเรื่อยๆยายรวย เอาไปต่อได้ป่านนั้นเบิดเจ้าเบิดแล้ว
เอาไปคั่ว คั่วไผ่อ่อนๆพี่น้องใส่เกลือน้อยหนึ่งเนาะ หอมกินกับข้าว
ที่พูดน่ะมึงผสมกันเอาบ่ลอย มึงตัวตรงนั้น
ยังบ่ได้หว่านได้นี่ยังบ่ได้ปลูกหยัง ในผักจั่งซี้ค่ะ
พากันยังมาว่านะ ประกาศแง่ปะ
สิหว่านเองเนาะเจ้าหว่านเอง
ยังมีหยาสิขึ้นว่าแต่ข้าวหวานหวาน
มันบ่มีในผักสิหว่านเด้
เด้มันมีอยู่ในนี่ นี่ กูข้างหลัง
เอาไปคั่ว ได้สิพาก เบิดนี่แหละ สิออกไปส่งป้าอีก มาก็คือสิค่ำตะกี้ว่าสิไปสอนมื้อนี้นะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี
สบายดี